สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยนะคะ คลิปนี้ค่ะต่ายจะชวนทุกคนมาเปรียบเทียบต้นพริกนะคะ ให้เห็นกันแบบชัดเจนเลยนะคะ ทุกคนพริกทั้งหมดที่ต่ายเอามาให้ทุกคนดูวันนี้ก็คือ 10 กระถางนะคะเนี่ยค่ะทั้งหมด 10 กระถางนะคะ ซึ่งทั้ง 10 กระถางเนี่ยปลูกพร้อมกันนะคะ เริ่มต้นจากการเพาะเมล็ด เมื่อต้นกล้าเขาเริ่มโตขึ้นก็ย้ายลงมาปลูกในกระถาง แล้วก็ยังไม่ได้มีการย้ายไปที่กระถางใหญ่ขึ้นนะคะวันนี้ต่ายมาอัปเดตให้ทุกคนดูแบบเห็นกันชัดๆเลยนะคะ มี 3 กระถางค่ะ 3 กระถางที่ต่ายได้ทำการ เด็ดยอดไปนะคะ คือทำการตัดยอดนะคะ ก็คือกระถางใบนี้นะคะนี่ค่ะ ต้นนี้นะคะ นี่นะคะได้ทำการตัดยอดไปนี่คือร่องรอยการตัดยอดนะคะ ตรงนี้ นะแล้วก็กระถางนี้นะคะนี่ค่ะ ร่องรอยการตัดยอดนะคะนี่ค่ะ ตรงนี้นะคะ ให้ดูกันชัดๆนี่นะคะแล้วก็กระถางที่ 3 ก็คือฝั่งนี้ค่ะ แล้วจะเห็นได้ว่าหลังจากตัดยอดไปนะคะ สิ่งที่เห็นได้ชัดเลยคือเขาแตกยอดใหม่ออกมาเยอะขึ้นนะคะ แล้วสิ่งที่เห็นได้ชัดอีกข้อหนึ่งก็คือ เขามีการเจริญเติบโตที่ดีมากนะคะ ใบใหญ่ขึ้นนะคะ ดูต้นแข็งแรงนะคะ ดูว่าต้นพืชเนี่ยมีการพัฒนาได้แบบรวดเร็วนะคะสำหรับต้นที่ยังไม่ได้ตัดยอด ยังไม่ได้เด็ดยอดนะคะ เขาก็ เจริญเติบโตค่ะ เขาก็ไม่ได้ว่าเหี่ยวหรือเฉานะคะ เพียงแต่ว่าการเจริญเติบโตเมื่อเปรียบเทียบกันค่ะ เพื่อนๆลองดูนะ นี่นะ เขาก็จะเป็นแบบค่อยเป็นค่อยไปนั่นเองนะคะเนี่ยค่ะ นี่เขาก็จะเรื่อยๆของเขาประมาณนี้นะคะ ถ้าเราอยากจะเร่ง อยากจะให้ต้นพืชของเรามีการเจริญเติบโตที่รวดเร็วขึ้น โดยเฉพาะถ้าเป็นต้นพริกแล้วเนี่ยนะคะ ลองเด็ดยอดดูค่ะทุกคนวิธีการเด็ดยอดเนี่ยช่วยได้จริงๆเลยนะคะเนี่ยค่ะ สังเกตดูที่ลำต้นนะคะ เขาก็มีขนาดใหญ่ขึ้นนะคะ นี่ดูลำต้นนะคะ ลำต้นใหญ่ขึ้นเหมือนพืชโดนแกล้งแล้วเขาก็รู้สึกว่าเขากำลังจะตายนะคะ ดูลำต้นนี้ เห็นได้ชัดเจนเลยนะคะ นี่ค่ะลำต้น2ต้นนี้นะคะ ทุกต้นปลูกพร้อมกันนะคะ ต้นที่ไม่ได้เด็ดยอดลำต้นเขาก็จะพอๆกันแบบนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ วันนี้ก็คือต่ายตั้งใจจะมาเปรียบเทียบให้กับเพื่อนๆได้ดูนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยต่าย จะตัดยอดทั้ง10ต้นเลย แต่ว่าอยากจะตัดเพียงแค่บางต้นเพื่อที่จะให้เห็น ความแตกต่างนะคะ ระหว่าง2แบบนะคะ แบบที่ไม่ได้เด็ดยอดกับแบบที่เด็ดยอดว่าเป็นยังไงนะคะ ต้นนี้เนี่ย ลำต้นเขายังเล็กอยู่เลยนะคะ แต่ว่าใบเขาชูตั้งใบเขาแข็งแรงดีค่ะ แต่ถ้าเรามีการเด็ดยอดเป็นการกระตุ้นทำให้ต้นพืชเนี่ยเร่งการเจริญเติบโตได้เนี่ยก็จะดีไปอีกระดับหนึ่งนะคะทุกคน นี่นะคะ วันนี้นะคะจะชวนทุกคนมาเด็ดยอดนะคะ เอาละค่ะ เด็ดยอดไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ไม่ต้องเสียดายค่ะทุกคนตัดไปเลย นี่ค่ะ เอาออกแล้วนะคะ เด็ดยอดตัดยอดเลยค่ะ จะได้ต้นที่เจริญเติบโตดีกว่าเดิมนะคะ แล้วก็จะได้โตทันกันทุกต้นนะคะ วันนี้ก็คือต่ายรอระยะเวลาให้ต้นที่ต่ายเด็ดยอดเนี่ยเขาแตกยอดออกมาให้เห็นชัดเจนแบบนี้ก่อนนะคะ เพื่อนๆจะได้เห็นถึงความแตกต่างเนาะ ใครที่ปลูกต้นพริกนะคะ หรือโหระพานะคะ หรือว่ากระเพรานะคะ สามารถที่จะนำวิธีการเด็ดยอดเนี่ยไปใช้ได้เลยนะคะทุกคน ตัดออกไปเลย เรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะต่ายก็ได้เด็ดยอดนะคะ ตัดยอดต้นพริกทุกต้นแล้วนะคะ นี่ค่ะ อีก7กระถางที่เหลือนะคะ ตรงนี้ตัดหมดแล้วนะคะ เห็นถึงความแตกต่างกันไหมคะ 3กระถางนี้เนาะ เขาเจริญเติบโตดีมากเลยค่ะทุกคน ทั้งที่ปลูกพร้อมกันนะคะ 7กระถางที่เหลือนี้ต่ายก็บำรุงตามกันไปค่ะ หลังจากที่เราตัดยอดแล้วนะคะ ทุกคน สิ่งที่เราควรจะทำเลยก็คือการเติมปุ๋ยให้เขานะคะ ก่อนที่จะเติมปุ๋ยก็อย่าลืมพรวนดินก่อนนะ ปุ๋ยที่จะเติมเป็นปุ๋ยคอกหมักหรือว่าเป็นปุ๋ยหมักในตะกร้าก็ได้นะคะ ก่อนเติมปุ๋ยนะคะ ก็ควรที่จะพรวนดินก่อนนะคะ ในกระถางเล็กๆแบบนี้นะคะ ต่ายก็จะใช้ไม้นะคะในการพรวนเนาะ ไม่ต้องกดลึกนะคะ เผื่อโดนรากฝอยของต้นพริก เมื่อพรวนดินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนวันนี้นะคะต่ายก็จะใส่ปุ๋ยหมักนะคะ ที่ทำในตะกร้าค่ะ ตัวนี้นะคะ ครบเวลาแล้วก็ตากแดดแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็จะหยิบใส่เลยนะคะ เพราะว่าเราเด็ดยอดเขาแล้วเนาะก็ให้เขาได้รับสารอาหาร จะได้เอาไปบำรุงลำต้นนะคะ หลังจากนั้นก็รดน้ำได้เลยค่ะทุกคน ตัดยอดเสร็จแล้วนะคะใส่ปุ๋ยเสร็จแล้วนะคะก็รดน้ำค่ะ นี่นะคะวันนี้นะคะต่ายก็พาทุกคนมาดูมาเปรียบเทียบให้เห็นชัดเจนเลยนะคะสำหรับต้นพริกที่เด็ดยอดกับต้นพริกที่ไม่ได้ทำการเด็ดยอดนะคะว่าเขาแตกต่างกันยังไงค่ะก็ใครที่ปลูกต้นพริกนะคะก็ลองทำตามกันดูค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยนะคะคลิปนี้ค่ะต่ายจะพาทุกคนมาดูต้นพริกนะคะ ครั้งก่อนนะคะต่ายเคยมาอัปเดตให้ดูแล้วนะคะแล้วก็ชวนทุกคนมาเด็ดยอดนะคะเดี๋ยวต่ายจะให้ดูใกล้ๆนะคะทุกคนนี่ค่ะคือร่องรอยของการเด็ดยอดไปนะคะนี่เห็นไหมเอ่ยแล้วเขาก็แตกยอดออกมาใหม่นะคะนี่ค่ะ2ยอดด้วยกัน3ยอดเลยนะคะทุกคน นี่ค่ะคือยอดที่1นะคะ นี่คือยอดที่1ฝั่งนี้คือยอดที่2แล้วก็ ฝั่งนี้นะคะคือยอดที่3นะเมื่อเรามีการเด็ดยอดนะคะเขาก็จะแตกยอดใหม่ออกมาแบบนี้ค่ะต้นพืชเขาจะรู้สึกว่าเขา กำลังจะตายนะคะเขาต้องดิ้นรนเอาตัวรอดค่ะทุกคนต้นนี้ก็เหมือนกันเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะคะ เดี๋ยวขอเลื่อนกล้องนิดนึงนะ นี่ค่ะร่องรอยการเด็ดยอดนะคะนี่ ร่องรอยนี้เด็ดยอดไปนะคะยอดนี้ก็แตกออกมา ยอดนี้ก็แตกออกมา2ยอดแล้วก็ด้านล่างอีก1ยอดเป็น3เช่นเดียวกันนะคะอีกกระถางหนึ่งนะคะด้านนี้ก็เหมือนกันค่ะทุกคนนี่นะคะ ต้นนี้นะมีการแตกยอดออกมา2ยอดนะคะนี่ค่ะเห็นชัดเลยนะคะแล้วดูจากใบเขาค่ะทุกคน ใบเขาใหญ่อุดมสมบูรณ์มากๆเลยนะนี่ค่ะ ใบใหญ่เลยนะคะตัวนี้นะ ใบใหญ่ค่ะเนี่ยค่ะเป็นต้นพริกแดงจินดานะคะนี่เลยการดูแลบำรุงต้นพริกนะคะก็ไม่ยากนะคะทุกคนต่ายก็มีการใส่ปุ๋ยทุก15วันนะคะจะเป็นปุ๋ยคอกหมักหรือว่าเป็นปุ๋ยที่ทำจากใบไม้แห้งเป็นปุ๋ยหมักในตะกร้าก็ได้นะคะแล้วก็นานๆนะคะ สักระยะสักประมาณ7วันถึง10วันนะคะก็ไม่ได้นานมากนะคะทุกคนต่ายก็จะมีการมาเติมตัวปุ๋ยเปลือกไข่นะคะตัวนี้เป็นตัวที่ทำไว้แล้วนะคะปุ๋ยเปลือกไข่ก็คือเปลือกไข่นี่แหละค่ะเหลือๆจากการทำกับข้าวไม่ทิ้งนะคะผึ่งแดดผึ่งลมให้แห้งต่ายก็เอามาบดนะคะบดเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เติมเกลือไป1ช้อนชาผงชูรสไป1ช้อนชาคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะก็จะเป็นปุ๋ยเปลือกไข่นะคะอันนี้คือคลุกเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนพอคลุกแล้วนะต่ายก็จะมาโรยเลยนะคะ โรยไปเลย นี่ค่ะมีเยอะใช้เยอะ มีน้อยก็ใช้น้อยนะคะ ใช้ได้ตลอดเลยนะคะสำหรับปุ๋ยเปลือกไข่นะ โรยไปเลยค่ะ ตัวนี้เขาก็จะช่วยเพิ่มแคลเซียมนะคะ ให้กับต้นพืชต้นผักของเราค่ะทำให้ต้นพืชต้นผักแข็งแรงนะคะ แล้วก็พวกหนอนแมลงตัวเล็กๆนะ ที่ชอบมาอยู่ตามโคนต้นเนี่ย เขาจะโดนเปลือกไข่บาดนะ เขาก็จะออกไปไม่มาอาศัยอยู่นะคะ วันนี้เราก็มาเติมปุ๋ยเปลือกไข่กันค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ตัวเด็ดอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่ต่ายจะใช้บำรุงต้นพริกนะคะ นี่เลย น้ำปลาร้าค่ะทุกคน น้ำปลาร้าจะเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ นี่น้ำปลาร้านะคะ จะเป็นปลาร้าแบบต้มสุกแบบนี้ หรือว่าจะเป็นน้ำปลาร้าอีสานที่ยังไม่ต้มสุกก็ได้นะคะ ในน้ำปลาร้าเนี่ยเขาจะมี ส่วนผสมของพวกปลาตัวเล็กๆนะคะ แล้วก็มีโพแทสเซียมมีธาตุอาหารที่จำเป็นต่อพืชนะคะ ตัวนี้เอามาใช้ได้รดพืชรดผักเลยนะคะทุกคน ต่ายก็ได้เตรียมน้ำไว้แล้วนะคะ1บัวนะ นี่ค่ะ ทางนี้ น้ำ1บัว น้ำปลาร้านะคะเขย่าก่อนนะ1ช้อนนะคะอุ้ย6ขออภัยนะคะทุกคน ทำหกเปื้อนตรงนี้เลย ใส่ไปแล้วนะคะ คนให้เข้ากัน แล้วก็ราดรดได้เลยนะคะ ต้นพริกนะคะทำไมถึงต้องใช้น้ำปลาร้าในการรดเพราะว่าน้ำปลาร้าเนี่ยเขาจะมีคุณสมบัติเหมือนกันกับกะปิเลยใครไม่มีน้ำปลาร้านะคะใช้กะปิได้เลยนะคะตัวนี้จะช่วยเร่งรากฝอยนะคะทำให้รากเนี่ยทำงานได้ดีขึ้นหาอาหารได้เก่งขึ้นเร่งการแตกรากนั่นเองค่ะ รดไปเลยนะคะ นี่ค่ะใส่ปุ๋ยเปลือกไข่แล้วนะคะก็รดด้วยน้ำปลาร้าแบบนี้นะคะต้นพริกของเพื่อนๆที่ปลูกอยู่นะเจริญเติบโตแข็งแรงแน่นอนค่ะอย่าลืมว่าใครที่อยากให้ต้นพริกเป็นพุ่มนะคะก็อย่าลืมเด็ดยอดเหมือนกันกับที่ต่ายเด็ดในวันนี้นะคะไว้เจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ